วันนี้ PEA News ติดตามท่านผู้ว่าการลงพื้นที่ภาคอีสานค่ะ ภารกิจหลากหลายเดินสายแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย สาม วัน สาม จังหวัด ช่วงแรกไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันก่อนเลยค่ะ
PEA ถวายหลอดไฟประหยัดพลังงานวัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทั้งบุญทั้งช่วยชาติประหยัดพลังงาน พร้อมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในคราวเดียว เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีถวายหลอดไฟประหยัดพลังงาน แอล อี ดี และปัจจัยแก่วัดป่าพุทธมงคล โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมในพิธี ณ วัดป่าพุทธมงคล อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สืบเนื่องจากการที่ PEA มุ่งส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยี แอล อี ดี ในทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคสาธารณะ ภาคอุตสาหกรรม และภาคครัวเรือน การมอบหลอดประหยัดพลังงานแก่วัดป่าพุทธมงคล อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ จะช่วยทางวัดประหยัดค่าไฟฟ้า และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา อีกทั้งยังเพิ่มแสงสว่างบริเวณวัดป่าพุทธมงคล ให้เห็นศาสนสถานชัดเจนยิ่งขึ้นโดย PEA ได้ถวายหลอด แอล อี ดี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ หลอด และปัจจัยถวายวัดรวม หกแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อสมทบทุนสร้างมหามณฑปพระมงคลยอดแก้วดวงธรรม ณ วัดป่าพุทธมงคล อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์